ก็ได้หั่นออกมาใหม่ๆแซ่บแต่กรอบอำลำ ค่ะ ปิ้งไก่ตัวหนึง <coughs> ใส่ปลาแดกใช่ไหม
เออ
โอ้ใส่ชีมัน
หอมเลยเสียง
หอมอยู่มาดิ
นี่เด้
ปลาเขียวหอมเขาจะเอาเครื่องใส่ หอมเป็นตะกินขนาดฮัลโหลสบายดีตอนเช้าเมื่อวันอาทิตย์ อยู่กับไอ้บ่าวไทยบ้าน ทีมงานไอ้บ่าวไทยบ้านสิไปไสมื้อนี้
จะกินก้อยป่าว่าซั่นไปตลาดตะหลิวเลย
เราสิไปซอกอ่าจัดเมนูเล็กๆน้อยๆเนาะ
เออ เอาโซกเอาลาบ
ปีใหม่ฟ้าใหม่บ่ได้เจอ
เออ
บ่ได้เจอไอ้บ่าวไทยบ้านนี่สองสามอาทิตย์นี่เป็นไข้ซั่นนี่
โอ้ไข่ไออฮอกอฮอก
ไข้ขึ้นมา
ไข่ส่งท้ายปีเก่า
โอ้โหต้อนรับปีใหม่
เออ
ไอ้บ่าวไทยบ้านว่าไข้ต้อนรับปีใหม่ว่าซั่นยังบ่ได้กินเหล้าแล้วมื้อนี้สิจัด
เออ
เมนูก้อยปลาเอาติดตามกันยาวๆเออหาก็ฮอดบ้านฮอดคอนโดไอ้บ่าวไทยบ้าน
เมื่อคืนนี้พอกินได้อยู่
มามาจวดมื้อนี้ปรุง Double Black มาปรุง Double Black นี่แบบบางๆสตาร์ทแล้วนี่บ่ายโมงแบบบางๆลองโซดาพอตัวโซดาตัวนี้คักก็ซ่าดีขนาด หวานมาซะเด้ปรุงเหล้ายี่ห้อนี้ ซ่าดีขนาด โอ้ สุดยอดเลย เอาตุ้ย เสียก้อยป่าพี่น้องปลานิลตัวบักใหญ่เนาะ แล้วก็สิเอาไส้ บอกเขาว่าให้แต่เสาะแตะเก็ดเฮาสิมาคั่วเอาเองสิเอาใส่กับขี้หมก ปลานิลสี่โตแล้วก็สิมาเมนู กับแกล้มสิมาปิ้งไก่ลาดทาปลาแดก รอติดตามชมเด้อมื้อนี้เด้อ ก็มีซุปอีกได้นี่หัวปลาพี่น้อง หัวปลาแดง หัวปลาทะเล เสียดต้มยำหัวปลาทะเล ก่อนอื่นเบิ่งก็แก้ข่าว จวด
ซ้ำเมื่อคืนนี้
มาทุกๆคน จวด จอกแรกแหกมัน เอา หวาน
คืนนี้ก็หมดก้นหนึ่งวัน
อืม
เงานอนก่อน
ไอ้เบาไทยบ้านหลับมีด
หมด ลือป่าแน่
หลับมีดลืมป่าไปซะเลย นี่กำลังสี ปิ้งไก่ทาปลาแดก สูตรหลวงพ่อบางอ่ะ
สมุนไพร
สูตรไทยสูตรอีสานนะปิ้งทาปลาแดกนะ
แบบ
ปิ้งไก่ลาดทาปลาแดก
เราเคย
อ่า
หันมาใน
บอนั่นนะตัดกันเนาะ ขี้มันนะเนาะ มีมีตัดบ่ตุ้ย
อันนี้แหละ
เออเออ เรียบร้อย เออตัดขี้สั้น
มันยังบุปักมือ
เนื้อแท้ กินง่ายๆซอยป่าสดๆให้พี่น้อง เนื้อปลาสดๆ เด้อนะ หั่นออกมาใหม่ๆ อันนี้ก็ใส่ เห็ดหมก ขี้ป่าพื้นท้อง แบบแซ่บๆแบบขมอำลำ อ่ะรอติดตาม ไปแช่น้ำขมวกก็ได้
เออเอาไปไหม
เออ
ให้มันหั่น ก้อยปลา
อันนี้สิตำ
อืม
กระเทียมมะเขือ
กินสองตัวปิ้งไก่ตัวหนึ่ง
ข่า อันน่ะ สิสิย่าง
กำลังคั่วอยู่
ไก่ เอือบไก่ใส่ปลาแดกใช่ไหม
เออ
โอ้ใส่ชีมัน
หอมเลยเสียงมัน
หอมอยู่ก็ยังมันใหม่บ่จักไหน
ค่อยค่อยๆปิ้งเอา
เอาค่อยๆปิ้งไป
ให้มันเข้าเครื่องจะ
ให้มันเข้าเครื่องเอือบพักไว้
จักสิบห้านาที
หัวเด้
นี่เด้
มาพี่น้องสิมาหมก ใส่ปลาหรือว่าหมกท้องพื้นปลา มีก็ หัวหอม ตำหัวหอม แล้วก็มีบักเผ็ด ขิงไคร้กระเทียม เจียวลงไปพี่น้อง มาเจียวหัวหอม ให้มันหอมๆแล้วก็จะเอา เครื่องในปลาใส่ กะเจียว มาบาดนี้ หลังจาก เจียวผักบัวหอมแล้วก็ เอาปลาลงเลย ใส่ปลา ผลบัดนี้พี่น้อง รับรอง บ่มีคาวย่านแต่คาวเดือเบิด สูตรนี้นะ อันนี้ก็มีปลาแดก น้ำปลาแป้งนัว ใส่ไปเลย เครื่องปรุง ใส่ผักหอมมานะ ใบขี้หูด ใบขี้หูดเข้าไปเลย ผักหอมหอมก็มีผักผักซี ผักบัว ผักซีผักบัว ไปดูซิ ค่อยๆอบไปนี่แหละ ใส่ไฟอ่อนๆพี่น้อง จวด
แก้ข่าวเรา
แก้ขาวอ่ะ
มันนั้นบกค้างหม้อแกงเลยนะ
พอจังหน่อย
น้ำนวล
ไปต้มอยู่บ้าน ต้มในบ้าน มามาเบิ่งปิ้งไก่ทาปลาแดก
ค่อยๆ
โอ้ปิ้งไก่หอมขนาดนี้เนาะ
ให้มันสุก หอมแล้วบ่
ปิ้งไก่ทาปลาแดกนี่เนาะสูตร
สมุนไพร
เอ่อสูตรอีสาน บ้านนา แม่นว่ะ
ส่วนน้องอันน่ะ
น้องหยังก็
แม่ที่ แอล ที ที แอล ยังเป็น
ว่ายังว่า
ไทยสิได้ไก่
ปักซันเนาะ
มุกดาหารปักสัน
สูตรบ้านๆนะลองเบิ่งดู
เลย
สิแซ่บบ่
ไก่บ้านนี่แซ่บ
ไก่บ้านแท้ๆเลยเนี่ย หมกใส่ปลาฮะ โอ้หอมพี่น้อง หอมเป็นไปกินขนาด อันนี้ก็หัวปลาที่เฮ็ดแกง เห็ดต้มยำปลาหัวปลา หอมเลยนี่ ปิ้งไก่ทาปลาแดก
ไก่บ้านเฮาครับ
หอม หอม มา ชวด มาทุกคนชวด อืม แซ่บ โอ้บกใส่ปลาเขานี่ เห็นปะ หอมสิบกแห้งๆ โอ้ บกแห้งๆ หอมขนาด โอ้ยมันหมู
เอาขึ้นแล้ว
โอ้ใบมะเขือ
หอมพอดี
ฮะ
พอดีหอม
เนาะ
ได้แล้วมันมันมันไหม้กว่า
หืม
สุกแล้วที่เนาะ
สุกแล้วปะ
สุกแล้วที่เนาะเออก็เอาอันมันเอามันสุกนี่แหละเอา
โอ้มา มาซิมดู
ลองดู
ซิมเป็นยังไง โอ
นี่อย่างนี้นึง้ ตัดมันมันยัง
นะคนละคนละครึ่งนะ
อ๋อนี่นี่นี่
ตัดอีกคน นี่เลยมาแล้วมาเอาน้ำจิ้มมาลง ไปเลยกันมามัน มาพี่น้องมาซิม
ลองดูนัวบ่ สูตรใหม่
เดี๋ยวซิมมึง
สูตรไทยบ้าน
ว่าไก่ ปิ้งทาปลาแดกนี่
เราไทยบ้าน
ที่แซ่บบ่ สูตรไอ้บ่าวไทยบ้านแต่บ่ธรรมดาเลย มา ปิ้งไก่ทาปลาแดกมาเด้อทุกคน
ครับหันแล้ว นัวสุกแล้ว
อืม
เค็มไหม
อืมพอดี
เจ๊
อืม หอมปลาแดก อืมหอมหอม ปิ้งไก่ทาปลาแดก
หอมนะ
อืม เป็นยังไง
อืมพอดี
พอดี
อืมบ่เค็ม
บ่เค็ม
โอ้แซ่บแซ่บ
แซ่บเนาะสูตรใหม่ ได้ตำใบยี่หูดใส่ป่ะ
อืม
มา ทุกคน
ครับ
ข้าวปลา ปิ้งไก่ทาปลาแดก เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ตำหัวจิงไข่ บักเผ็ด ใบขี้หูดข่า แล้วก็ ปิ้งนัว เกลือปลาแดกถอกใส่ อืม แซ่บ บ่ถ่ายจิ้มแจ่ว อย่างที่จบเลย